กราบสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ และแล้วเหมือนเดิมทุกอาทิตย์เป็นแบบนี้มา 4-5 อาทิตย์นะ วันศุกร์ 11 โมงเราต้องทำอะไรฮะ เปิดเกมที่เรารักนั่นเองฮะ เปิดแล้วมาพบกับอะไร มาพบกับเรื่องเสียตังค์ของเรานะฮะ ล่าสุดเลย ล่าส่วนลดสกินใหม่ Redblaze Vassal Murad นะครับ ลดสูงสุดถึง 99% นะฮะ ใครได้ 99% ก็คือคุณจะจ่ายแค่ 7 คูปองเท่านั้น แต่ไม่ได้ใช่ผมแน่นอนนะฮะ นี่มันก็จะนะ ผมเดานะ อันนี้ยังไม่ได้ไปส่องกิจกรรมอะไรทั้งสิ้นเปิดปุ๊บเอาเลยฮะ 11 โมง เพราะว่าต้องรีบไปรีบทำคลิปรีบทำงานนะทุกคน อ่ะ มันน่าจะเป็นส่วนลด 3 ครั้งนะทุกคนนะเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ต้องอ่านอะไรกันเยอะแยะ จัดไปงามๆเลยเพื่อนส่วนลดนะ กดครั้งแรกฟรี มันให้เราฟรีก่อนนะครับ ก็ 99 ไปเลยสิไอ้หนุ่ม 30ที่ผมเคยโดนแย่ที่สุดคือ 35% นะ ตอนนี้มันไม่ใช่ละ30 เพิ่มอีก 5 คูปองไปสิไอ้หนุ่ม 45 นะทุกคน แฟนผมก็เริ่มแบบมันไปหนักละ แฟนแบบหมายถึงผมเนี่ย อาการไปหนักนะเวลาทำคลิป แล้วก็จ่ายอีก 9 นะครับ เป็นเราจ่ายตรงนี้ 14 แล้วนะ ได้ส่วนลด 55% ไม่เกลือนะ ผม happy สำหรับส่วนลดนี้มาก ใครจะขิงอะไร 90% อะไรก็เรื่องของคุณฮะ ขิงมาข้างล่างในคอมเมนต์นะ ขอให้ขิงตรงคอมเมนต์นะฮะ เพราะว่าอะไร ดันยอดคลิปฮะ โอเค เราไปซื้อกันเลย เดี๋ยวเราไปกดรับสกินมูราดวัสเซลนะครับ ยินดีด้วยคุณได้รับนะ คือเนี่ยช่องผมทำคลิปเร็วที่สุดแทบจะในประเทศไทยแล้วนะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รอกันไว้ก่อนเลยนะ เดี๋ยวจะต้องมีตัวอื่นๆจัดแจ่มๆมาแน่นอนนะ สกินผมจะไม่พลาดนะครับ พยายามไม่พลาดนะครับ โอเค แล้วก็เราไปสู่ part ต่อไปฮะ คือรีวิวเอฟเฟกต์คือช่องผมเนี่ยจะเรียกว่าโหดกว่าช่องอื่นนิดหน่อย ไม่ใช่โหดหรอก เพราะว่าเติมไปเยอะทุกคน อย่าไปพูดดัง อ่ะ ผมจะรีวิวทุกเอฟเฟกต์ของมูราดทุกสกินของมูราดนะฮะ ว่ามันจะตัวไหนมันจะแจ่มแมวแจ่มแมวอะไรไงนะ อ่ะ เรากดรับสกินมาก่อนนะ
อาณาจักรของข้าจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง
นี่มันพูดว่าอะไรครับ ผมเปิดเสียงเบานะ ยิ่งใหญ่ในแคว้นอะไรสักอย่างครับ นี่ อันนี้ก็เป็นมูราดแบบแว้นแว้นลาวานิดนึงฮะ ตรงเท้าเนี่ยมีแบบกำไลลาวานะ แล้วก็ตรงเข่าซ้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบสีแบบลาวาลาวานะโอเคสวยงามใช้ได้นะครับ ผ้าคลุมก็แบบสีสันจัดจ้านนะ โอ้โห รูปตรงนี้เท่มากเลยนะทุกคน อ่ะ เราไปดูกันเลยว่าเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงนะ ครับ
I brought some new toys from the future.
ท้ายคลิปเนี่ยผมจะรีวิวทุ
Home, country,
กเอฟเฟกต์นะใคร
world.
ここで貴様を切る。
มีเวลาก็ไปกดดูตอนนั้นนะ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็ดูตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็
อาณาจักรของข้าจะกลับมายิ่งเลือดผู้สูงศักดิ์ ไหลอยู่ในจิตวิญญาณของข้า
กด Subscribe กดไลค์ไปฮะ ทดลองกันเลย ขอหน้าตัวเองใหญ่ๆนิดนึงจะได้เห็น react นะ ตอนที่แบบ มันยังไงนะ โมเดลนะครับ มันจะเป็นสีแบบ ลาวาเหมือนเมื่อกี้ที่ผมบอกแหละ ก็คือแบบเหมือนมาจากนรกนะฮะ นิดๆนะ
พุ่งผ่านไปเลย
นี่ skill หนึ่งทิ้งเงาเป็นสามเหลี่ยมด้วยนะครับ โอ้โหโอ้ยเงาเท่มากทุกคน
โอเอซิสจะงดงาม
โอ้โหเห็นน่ะ
เมื่อถูกห้อมล้อมไปด้วยทะเลทราย
เห็นเลยเงานี่คือรู้เลยอยู่ตรงนี้มาดักได้เลยนะฮะ
พุ่งผ่านไปเลย
skill 2ดูซิส่วนใหญ่ skill 2ของมูราดเนี่ยมันจะสวยนะ ฟ้าบใช้ได้ทุกคน
ทันเวลาพอดี วับ
ไปดูเราไปดู Dimension Breaker กัน
เฮ้ย
Dimension Slash สิ
จงอย่าถูกหลอกโดยเงา มายา
Dimension Breaker แหละ ปั๊บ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  ก็ใช้ได้ทุกคน
วับ ร้อง
ปล่อยเทนกลับบ้านไปก่อนนะฮะโหเงาดี skill 2ได้ทุกคน
พุ่งผ่านไปเลย วับ
แล้วก็ Dimension Slash โอ้โหมันแบบเหมือนโซ่อะไรฟับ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  จะเอาทุกคนเอา ต้องจัดแล้วแหละถ้าใคร
พุ่งผ่านไปเลย
main นะ
เวลาสังหาร
โอ้โห เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวอย่างนี้เฟี้ยว นะ
ไม่มีการปราณี
โอเคมีท่า warp ไหม ผมว่าไม่มีเพราะว่ามันแค่710ราคาเต็มเรียบร้อยฮะต้องแนงน้องแนงน้องแนงไม่มีนะครับโอเค อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็พูดอีกเป็นครั้งที่3นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะนี่เพิ่งรู้ว่าเสื้อเนี่ยใส่แดงมารีวิวสกินเลยนะโอเค อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวสกินทุกสกินต่อแล้วนะครับโอเคของมูราดเนี่ยเริ่มจาก original นะ อันไหนถ้าไม่มีเอฟเฟกเนี่ย เอาไงเดี๋ยวอ่ะทุกตัวเลยแล้วกันทุกคนอ่ะ original ไปก่อน ไปรีบไปคลิปได้ไม่ยาวนะ โมเดลก็
ไม่มีวันลืมเลือน
ตามสภาพนะทุกคน
ไม่มีวันให้อภัย
เป็นแบบบุรุษทะเลทรายแบบตามสภาพนะ นี่ทิ้งเงาแบบเป็นร่างทรายนะครับแล้วก็ นี่ skill 2ก็เป็นวงแบบจางๆนะทุกคนและ Dimension Slash ก็นี่ก็เป็นแบบปาดอย่างนี้นะ และไม่มีท่า warp นะครับไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ skin ที่2นะโอ้โหมันมีโอ้โหเดี๋ยวนะผมนับก่อน1 2 3 4 6 8 10 12 14 16 16ตัวโหล อ่ะไป skin ที่2คือ Outlaw นะครับ เป็น skin แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคาวบอยนะ
ภาพจำยังชัดเจน
ใส่หมวกคาวบอย
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ก็
ของอาทิตย์ลับขอบฟ้า
คาวบอยแหละครับทะเลทรายก็ต้องคู่กับคาวบอยนะ
บนผืนทะเลทราย
นี่ถ้าใครมี skin อันนี้แล้วใช้บ่อยๆนะรู้เลยว่าเล่น RoV มันนานนะครับนี่คาวบอยคาวบอยฟันไป
นี่ของข้าให้ดี
ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับ skill 1 2 และ
วับ
Dimension Slash เหมือน skin แรกเลยนะครับ แต่โมเดลเปลี่ยนนิดนึงคือใส่หมวกคาวบอย ไป skin ต่อไปฮะ3 skin อันนี้ชื่อครับเป็นอันนี้เป็นนักเรียนฮะเป็นหัวหน้าห้องนะ นี่เป็นแบบว่านักเรียนประเทศอะไรเดีย
Pause.
ญี่ปุ่นเหรอ เขาใส่ผ้าพันคอไปเรียนเลยเหรอญี่ปุ่นนะ
Rewind.
เหตุ
ยังไงแวบมาฮะ ไม่มีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับ เรียบร้อยฮะเป็นจางๆนะเอ้ยมันเหมือนมีตรง
ถล่มด้านหลังข้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
วงมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สัญลักษณ์แบบเขี้ยวเสือนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ น่าจะเอฟเฟกต์ ของมันอยู่แล้วหรือเปล่านะ โอเค อ่ะ ท่า warp ก็ไม่มีแน่นอนนะ เมื่อกี้3อันแรกไม่มีท่า warp ทั้งนั้นนะครับ ไปแล้วเพราะว่าเราต้องไปเน้นอันที่สวยๆนะ อันนี้เป็นกาแล็กเซียนะครับ เป็นธีมอวกาศนะ
เฮ้ย
อันนี้เริ่มสวยแล้วเริ่มมีเอฟเฟกต์อะไรชุ่งแชงชุ่งแชงนะ
จงอย่าถูกหลอกโดยเงามายา
ผมก็ไม่เคยดูจริงจังนะ
พุ่งผ่านไปเลย
นี่เป็นแบบ โอ้โห เงามันสวยนะทุกคน เป็นเงาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบบเลื่อมๆอ่ะ เลื่อมๆฟ้ากาแล็กซี่สุดๆนะฮะ
เวลาของฉัน
skill 2เป็นไง โอ้แต่ skill 2จางไปหน่อย แบบว่าหมุนลงไปในทางช้างเผือกนะ
ทันเวลาพอดี
เจอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจนะฮะ โอเค แล้วท่า warp ไม่น่ามีนะครับ
ข้าเพิ่งจะเริ่ม
สวยทุกคน skin นี้โมเดลใช้ได้เงาโอเคเลย มันมาพร้อมใน Valor Pass นะครับ แต่ว่าน่าจะแลกได้แหละ เดี๋ยวมันน่าจะวนกลับมาให้แลกนะทุกคน เอาจริงๆเล่น RoV เนี่ย คุณซื้อ Valor Pass อะเป็นการสนับสนุนเกมนะ แล้วก็ได้มันได้ของที่เยอะกว่าที่คุณจ่าย 299 บาทเนี่ยไปเยอะนะครับ อันนี้ มีไม่มีไงก็เติม Valor Pass ไว้ก่อนนะฮะสำหรับน้องๆเนี่ยเราไปบอกพ่อแม่ได้นะเราคุยกันด้วยเหตุผลกับพ่อแม่เราว่าแบบเนี่ยแม่หนูเล่นเนี่ยมันเติม 299 บาทเนี่ยมันได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยมันได้ของเยอะกว่านั้นอะไรเงี้ยพ่อแม่อาจจะเข้าใจนะแต่ที่
Only a child would think that space and time are different.
สำคัญคือ การเรียนเราก็อย่าเสียนะ อ่ะอันนี้มี เอฟเฟกต์นะครับเงาเป็นไซเบอร์นิดหน่อยนะ
A slice in time.
เป็นแบบหุ่นยนต์นะฮะท่า 2 นี่ก็
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อลังการอยู่นะ ฮะเป็นแบบ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อยู่ในมิติหุ่นยนต์นะ ทุกคน
Just passing through.
ไอ้ Dimension Slash เป็นไง ผมว่าสวย
Here's your timely demise.
โอ้แล้วเสียงเปลี่ยนได้ทุกคน นะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ บาย ถ้า warp มีผมว่าตัวนี้ถ้า warp มีมันมากับ Valor Pass ซีซั่นหนึ่งนะ โอ้โหดูดิคิดดูดิเนี่ย Valor Pass แจกเบอร์เนี้ย เอ้ย ถ้า warp มันแต่ก่อนมันผมเดาว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ที่แบบเอามาต่อสู้กันนะ แบบมูราดร่างเงาเอามา ต่อสู้กับร่างจริงนะ
Just passing through. Heading back.
แปลว่าผมแบบไม่ได้โหลดทรัพยากรมาจนครบนะฮะ ก็รีบรีวิว skin ไปนะ ไปทุกคน ตัวต่อไปเนี่ยเป็น เอสไตรเกอร์นะครับ ก็คือเป็น skin มากับธีมฟุตบอลโลกนะครับ โมเดลก็คือเป็นนักบอลที่ถือดาบฮะ ซึ่งงงเหมือนกันฮะ
ไม่มีวันลืมเลือน
เขาอยากให้เข้าบอลโลกอ่ะบอลโลกก็บอลโลกนะครับ
ไม่มีวันให้อภัย นี่ข้าให้ดี
อ๋อเอ้ยแปลว่าจริงๆอ่ะทุก skin อ่ะ skill 2ไม่ใช่ไม่มีเอฟเฟกต์นะทุกคนตรงกลางเนี่ยมันเปลี่ยนเห็นไหมแปลว่าอันเนี้ยมีเอฟเฟกต์นะตรงกลางเป็นแบบลูกบอลนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แต่ถ้าแบบ skin ดั้งเดิมอ่ะตรงกลางมันจะเป็นเสือหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แปลว่ามันแอบมีเอฟเฟกต์นะ ซึ่งเราไม่รู้เลยนะทุกคน
ผ่านไปเลย
อ่ะประมาณนี้นะครับ skin นี้ไม่มีท่า warp นะ ไปฮะเรา skin ต่อไป skin นี้เท่าไหร่ไม่รู้นะ7ไอ้มดแดงของเรานะครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนอดูบิสเนาะเป็นแบบอินเดียเนาะ เป็นหมามัมมี่อ่ะ นะครับแต่ผมว่ามันเหมือนแบบ
โอเอซิสจะงดงาม
ดัตตารูช็อกกาเหมือนกันนะฮะคนแก่ของผมนะ
เมื่อถูกห้อมล้อมไปด้วยทะเลทราย
มันเป็นอดูบิสนะแต่ว่าผมมองไกลๆเหมือนไอ้มดแดงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ skill
หยุดนิ่ง
โอเคอันนี้คือแปลว่าไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะ อ๋อแต่ถ้าไอตัว500กว่าที่เป็นหัวหน้าห้องอ่ะถือว่ามีเอฟเฟกต์ตรง skill 2นิดหน่อยนะ โอเคทุกคนอ่ะไปอันนี้ไม่มีท่า warp แน่นอนเพราะมันเป็น limited เขียวนะ โอ้แต่โมเดลมันเท่นะแบบว่าแบบ ไอ้มดแดงนี่แหละถ้าใครเป็น FC ไอ้มดแดงต้องโดนนะครับ อ่ะไปต่อไปกับ skin อันนี้มีเอฟเฟกต์แน่นอนครับ เซรูเรียนอะไรสักอย่างไม่รู้นะฮะเป็นเหมือน ไซเบอร์อีกแล้วนะฮะเป็น
A thousand years are the blink of an eye to me.
เซตเดียวกับไวโอที่มันเป็นแบบตำรวจอนาคตนะครับ
A slice in time.
นี่ เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ พูดนะ พูดภาษาอังกฤษนะฮะ
Here's your timely demise.
โอเค นี่ท่าสองก็แบบหายตัวจริงอะหายตัวอย่างงี้เฮ้ยมันหายตัวจริงๆนะ แบบ ไอ เฟรมออกไปเลยนะครับ
Tick tock. Time to put these future alloys.
ดูเงาสิ โอ้โหเงาก็ พอได้ฮะแต่ไม่ได้สวยมากนะ เงากาแล็กซี่อะไรมีสวยนะครับ โอเคก็ไปเป็นเจ้าของกันได้ฮะมันวนมาขายบ่อยเหมือนกันทุกคนแต่แอบ แพงนะ skin เนี้ยเทียบกับเอฟเฟกต์
Can you hear me, Azzen'Ka?
ที่ได้อะ
I'm coming for you.
นะครับอันนี้ผมเดาว่าไม่มีท่า warp นะครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ฝากดูแลป้อมดูแลไปเลย นะครับโอเคไป เราไป skin ต่อไปกันเลย อ่ะอันนี้เป็นเหมือน ไออันแรกนะฮะแต่ว่ามันย้อมแมวมาเป็นสีแดงนะ ทำเสียงเหมือนกันเป๊ะ แต่ขายแพงกว่าเป็น extreme
Only a child would think that space and time are different. A slice in time from the future with love.
โอ้โหแต่อันนี้มันดูเหมือนพอใส่เป็นสีแดงแล้วเหมือนอลังการกว่าไอ้สีเมื่อกี้นะครับ
Dystopia!
โอเค skill 2เหมือนกันฮะแค่ย้อมเป็นสีแดงนะทุกคน
Just passing through.
เราอย่าไปติดกับนะอันนี้คือ
Here's your timely demise.
ซื้อตอนที่แบบคัมภีร์ขั้นสูงมันวนมานะมันจะโอเคหน่อยนะ Extreme เนี่ย
Slice in time.
คือแบบ Extreme อันที่ผมซื้อราคาเต็มอันเดียวคืออารัมเลยนะนอก นั้นผมแบบ
Dystopia from the future with love.
รอเก็ บตกนะฮะขนาด YO อ่ะ Extreme อันแรกผม ก็ยังรอเก็บตกเลยนะขนาดเป็นตัว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
main ผมรู้สึกว่าแบบ มันแค่เปลี่ยนสีอะแล้วคุณมาขายแพงอะมันเกินไปนะ
Your team has destroyed a tower.
เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปซื้อราคาเต็มหลงกลมันนะทุกคน ไป skin ต่อไปนะครับนี่อันนี้สวยละอันนี้เป็น skin มูราตุ๊ดนะผมว่า มันก็แบบว่าเป็นสาวๆแล้วกันมูราสาวๆโอเค
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ได้ตั้งใจจะบูลลี่นะทุกคน
Steel are my only friends.
ติดขอโทษด้วย นี่เป็นมู ราสาวๆนะฮะ
Your tower has been destroyed.
นี่
Cold as steel!
อุ้ยเงาเป็นดาบนะทุกคนไม่ใช่เป็นเงานะ เนี่ยเงา
Your tower has been destroyed.
แบบซ่อนตัวดีนะ โอ้มันต้องอย่างนี้แหละเนียนๆนะ แล้วก็ใส่ Dimension Slash แบบ ไม่ค่อยอลังการไม่สมเป็น Miracle เท่าไหร่นะทุกคน มันแบบดูแบบเนี่ยเอฟเฟกต์จางๆเพราะว่ามันเป็นสีทองแหละแล้วมูราดมันเป็น
You have defeated an enemy.
เจ้าชายทะเลทรายไงนะ เพราะฉะนั้นมันก็ตามนั้นแหละ ส่วน skill 2เนี่ย มาดูชัดๆกันเลย นี่เป็นแบบหายตัวแล้วก็มีดาบงอกออกมา4อันนะฮะแต่เงาผมว่าโอเคมันซ่อนตัวได้ดีนะแต่ถามว่าสวยไหมไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ถ้า warp เนี่ยผมจำได้ว่าอลังการนะมีแบบ พิงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะนี่ จริงๆ
Your team has destroyed a tower.
ถ้าโหลดเต็มเนี่ยมันจะมีต้นไม้มาคลุมตัวเขาเลยนะฮะแล้วก็ขี่กระบี่ขึ้นไปนี่
Your tower has been destroyed.
สวยท่า warp อะคือแบบ
For my brethren.
โคตรสวยนะฮะ ไปกับ skin ต่อไปนะครับ นี่พี่พยาบาลนะฮะเป็นบุรุษพยาบาลของเราโอเคเป็น skin คู่กับเยน่าพยาบาลนะ มูราดก็เป็นบุรุษพยาบาลนะครับ
Follow me!
เงาโอ้โหมีรูปหัวใจนะเป็นธีมวาเลนไทน์กันสุดๆโอ้ยสวยสวย เฮ้ยอันนี้มันเป็น skin หลังๆนะมันเริ่มอลังการ
Amazing!
ป้อมในของเรา
นะครับ
Is as knowledgeable as I
ถูก โจมตี
อันนี้ก็หายตัวแล้วก็
expect.
มีหัวใจ
Failures don't stand a chance of catching up to me.
ทุก วัดขึ้นหัวใจ นะ
You don't need any healing.
น่าจะอยู่ห้องตรวจสุขภาพนะวัด ขึ้นหัวใจนะ
There you are.
Your tower has been destroyed.
แล้วก็ท่าสับเป็นไง
When my blade falls, so too does my enemy.
โอ้โหสวยอยู่ทุกคนเอาเรื่องอยู่นะ
Your tower has been destroyed.
โอ้ยมีแค่ อันจริงอันเนี้ยไม่แพงด้วย
Instant kill across time and space.
แค่เนี้ยก็หรูแล้วเพื่อน น้องๆนะเอาเท่านี้ก็
When my blade falls, so too does my enemy.
ใช้ได้แล้วลูก นะ โมเดลก็โอเคอยู่ลูก ใครไม่อยากเปลืองตังค์อันนี้เริ่มตอบโจทย์ความสวยงามแล้วนะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้โอเค อ่ะไปกันเลยฮะกับ skin ต่อไปนะ คลิปจะยาวแล้วเด็ก15 นาทีแล้วทุกคน ตัดออกนิดหน่อยอันนี้เป็น เบียคุยะนะฮะ จากเรื่อง Bleach นะครับแต่อันเนี้ยผมแค้นอย่างหนึ่งคือเมื่อกี้ไอพยาบาลเมื่อกี้ไม่มีท่าวาร์ปนะ
様子見をしている場合ではない。
ลืมบอก เนี่ยมันไม่มีท่าวาร์ปอะตัวเนี้ยคุณต้องมีเพราะคุณขายแพงด้วย นะครับนี่ติติงไปถึงการีน่านะ โอเคแต่ skill อะไรทุกอย่างอะเสียงเสริงเนี่ยได้อยู่นะครับนี่
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
残念だが、
เงาแบบ
K とは格が違うのだ。
มีรายละเอียดนะทุกคน
K に見切ることなどできぬ。
นี่ ซากุระบานโปรยปลายนะฮะ สวยงามจริงอันนี้ต้องยอมมันนะครับสำหรับเอฟเฟกต์สับเอฟเฟกต์ท่า2 อะไรเงี้ยโอ้โหแบบท่า2 เนี่ยผมให้เป็น
中継悪定剣千本桜の真の姿だ。残念だが、K とは格が違うのだ。
สวยอันดับต้นๆเลยนะครับ สำหรับ skin นี้นะดูดิฟริงแบบโอ้โหแบบ
千本桜の真の姿だ。
มันเป็นกำแพงอะ ทุกอย่างมันลงตัวมากนะท่า2
遅い。残念だが、
โอเคแต่เงาก็ใช้ได้ทุกคนมันก็มีรายละเอียดนะมีแบบซากุระบานลงมานะ
K とは格が違うのだ。
ซึ่งผมไม่เคยดูการ์ตูนมันด้วยไม่รู้ว่าแบบตัวนี้มันคืออะไรยังไง
K に見切ることなどできぬ。
สวยงามนะอันนี้ใช้ได้ถ้าวนมาก็ต้องจัดแหละทุกคนเพราะมัน collab นะมันไม่ได้วนมากันง่ายๆนะ งานขายไม่ได้มีบ่อยๆนะฮะทุกคน ไปนี่แล้วอันนี้คือ skin ที่ผมว่าสวยสุดของมูราดนะฮะนั่นคือเซเนสึนะ คือเหมือนเขาใส่ใจ ทุกรายละเอียดในการทำเลยทั้งท่าเดินออกจากฐานอะไรเงี้ย ใช่เลยนะนี่แล้วก็สีเงาเงาสวยนะเป็นเงาเซเนสึ
雷の呼吸、一の型、禰豆子ちゃんは
ขนาดไม่ได้ดูการ์ตูนยังแบบ
俺が守る。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อันนี้มันงานละเอียดเว้ยงาน craft เว้ย
霹靂一閃、俺が守る。
นี่ดูดิท่าสองอันนี้ก็สวยเป็นระดับ เมื่อกี้ก็ใช้ได้นะอันนี้แบบ
霹靂一閃、
พื้นแตกอะบล็อก
六連。
เนี่ย
雷の呼吸、一の型、
แต่ว่ามันแพงไปหน่อย
一歳差、
ไม่ว่า 30 นี้นะ
女の子が泣いてる。
เนี่ยเริ่มตาเขียวแล้วนะ
雷の呼吸、禰豆子ちゃんは
นี่แล้วดูท่าสับมันฮะ
俺が守る。
การ์ตูนน่ะแบบเป็นแบบสับการ์ตูนน่ะ
一歳差、
แล้วมีหน้าแบบเซเนสึ
女の子が泣いてる。
แวบๆมาด้วยนะ
霹靂一閃、
ดูนะ
禰豆子ちゃんは
โอ้โหแบบ
俺が守る。
นี่คือ the best of มูราดนะฮะไฮเมนก็คือ
怖い怖い。
ต้องมีนะลูก
一歳差、
แต่ถ้ายังหาตังค์ไม่ได้ก็ save ไว้นะฮะ
女の子が泣いてる。
โอเค
俺が守る。
พาวาร์ปกันเลยดีกว่า นี่ ก็หลับๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีตู้อะไรอย่างเงี้ยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะมีโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย ก็ขึ้นไปนะครับ
Your team has destroyed a tower.
โอเค โอเคฮะอันนี้เป็น skin limited เขียวหรือว่าอะไรสักอย่างนึงแหละนะครับ ดูนอะไรไม่รู้นะไปดูกันเลย ไม่มีท่า warp แน่นอนนะเงาเงาเพราะ limited เขียวดูท่าสองก็รู้แหละ
หยุดนิ่ง
เฮ้ย สีเปลี่ยนนะเหมือนมีเอฟเฟกนะเอฟเฟกมันจะออกลงท่าสองนะทุกคน
จงอย่าถูกหลอกโดยเงามายา
เงาก็เปลี่ยนนิดหน่อยนะทุกคน นิดเดียวเลย
มีดของข้าให้ดี
ส่วน skill ultimate นี้เหมือนเดิมนะ
Your team has destroyed a tower.
มันมีแบบเขาเรียกว่าดาบสีเขียวนิดหน่อย
มีดของข้าให้ดี
แต่ว่าโดยรวมอ่ะแบบมวลรวมก็คล้ายๆเดิมนะ
ผ่านไป เวลาสังหาร
โอเค ไปกันเลย
วับ
หลังๆแล้วแหละ หลังๆแล้วแหละ ไปทุกคน อ่ะ อันนี้เป็น skin rank นะ Desert อะไรไม่รู้นะ rank ของซีซั่นนี้ดิโอเค อ่ะ ไหนๆก็มาละ ก็ เดาว่ามันก็คือ skin rank อะนะ มันก็ไม่น่ามีเอฟเฟกต์อะไรอลังการนะ
ไม่มีวันลืมเลือน
ไม่มีวันลืมเลือน
ไม่มีวันให้อภัย
โอ้โห สายเหมือนเดิมนะครับ
Your team has destroyed a tower.
skill 2 ก็คือแบบไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะทุกคน อันนี้พูดได้เลยว่าไม่มีเอฟเฟกต์นะ
พุ่งผ่านไปเลย
Dimension Slash
ด้านหลังข้ามีดของข้าให้ดี วับ
จืดๆนะทุกคน
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เรียบร้อยไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะ แต่โมเดลก็ เท่ๆแหละนะเขาก็ตั้งใจขายโมเดลนี่แหละนะ
ไม่มีการปราณี
โอเคและ skin สุดท้ายคือ skin พระเอกของวันนี้ Redblaze Vassal นะครับ ไปดูกันเลย อ๋อจริงๆอ่ะผมต้องเอาหน้าหลบไปทาง นู้นเว้ย ขอโทษนะทุกคน คลิปหน้าจะปรับปรุงนะ ซึ่งแบบไหนเนี่ยเงามันชัดอ่ะ
พุ่งผ่านไปเลย
แบบมาดักฉันดีโอ้แต่ไอการสับเนี่ยเครื่องกระตุกเปล่าวะเนี่ย เคร
ภาพื่จำยังชัดเจน
องโทรศัพท์ใครช้านะอันนี้ก็
ความงดงามของอาทิตย์ลับขอบฟ้า
สวยไปนะปรับเอฟเฟกต์ต่ำนะดูดิโอ้โหแบบ แล้วแบบถ้ามันแบบมี skin อลังการทั้ง10ตัวมันจะไหวไหมเนี่ยกับโทรศัพท์
คมมีดของข้าให้ดี
แล้วก็นี่แฟบหายตัวแล้วก็มีสามเหลี่ยมลูกไฟมานะฮะ
พุ่งผ่านไปเวลาสังหาร
ไฟบอยไฟบอยนะฮะ
วับ
ไป
คมมีดของข้าให้ดี
ก็แล้วก็ไม่มีท่า warp นะตามที่รีวิวไปนะครับโอเค
พุ่งผ่านไปเลย
ทุกตัวหมดแล้วนะทุกคนวันนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณมากครับที่มาดูนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี